วันนี้นะคะเรากลับมากันที่สวนอัลมอนด์อีกครั้งนะคะ ก็จะมาพาชมนะคะ ต่อจาก อี พี ที่แล้วค่ะ ช่วงที่ว่าดอกอัลมอนด์มันเริ่มบานนะคะ แต่วันนี้ MAEYAGO จะพาไปชม ทุกต้นที่สวนแห่งนี้นะคะ บานสะพรั่งไปทั้งสวนเลยค่ะ มีทั้งดอกสีขาวและสีชมพูนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ทุกคนตาม MAEYAGO ไปเลยค่ะ พาไปชมนะคะมาค่ะ นี่นะคะทุกคน อันนี้เป็นพันธุ์สีขาวนะคะ คือแบบสวีทอัลมอนด์นะคะทุกคน ซึ่งจะมีดอกเป็นสีขาว มีเมล็ดค่อนข้างยาว อัลมอนด์ชนิดนี้นะคะ เราจะเห็นได้บ่อยๆตามท้องตลาด เพราะว่าชนิดนี้เขาจะนำมารับประทานค่ะ เพราะสวีทอัลมอนด์นั้นเหมาะที่จะเอาไปกินมากกว่า เพราะว่ามันให้น้ำมันพืชที่เป็นประโยชน์พื้นฐานกว่าสีชมพูค่ะ ทุกคนคะดูค่ะ นี่คือพันธุ์สีขาวค่ะ อุ้ยหอมมากเลยค่ะ
หอมมาก
หอมเหมือนน้ำผึ้งเลยค่ะ
เดี๋ยวโชว์ให้ดู
อ่าน้ำผึ้งที่เราใช้ น้ำผึ้งที่เขามีขายนะคะ ส่วนมากบางทีเราก็จะเจอกลิ่นที่คล้ายๆดอกอัลมอนด์นะคะ
นี่ผึ้ง
ทุกคนหูยดูช่อนี้ค่ะ
ผึ้งมาโชว์
ดูช่อนี้ค่ะทุกคน
เดี๋ยวนี่โชว์ผึ้งก่อน
โอ้ยผึ้งเต็มเลยค่ะ ว้าว
ผึ้งตรงนั้นเลย
ดูช่อนี้ค่ะ
เกี่ยว
ดูช่อนี้ค่ะทุกคน ว้าว ดูค่ะโอ้ย
โอ้ย สวยมากเลย
เหมือนมาลัยเลยนะคะ สวยมาก
ตามไม่เห็นเลย ถ่ายไม่ได้เลย
หอม
โอ้ย สวยมากเลย
หอมมากค่ะทุกคน
นี่ดูผึ้ง ผึ้งตอม ไปตัดเอานะ
มาค่ะ ตาม MAEYAGO มาค่ะ พาจะพามาดูพันธุ์สีชมพูนะคะ มาค่ะทุกคน เนี่ย ต้นสีชมพูต้นนี้สวยมากๆค่ะ ดูนะคะเนี่ยค่ะ
อุ้ยดูดอกดูกลีบดอกร่วงเหมือนซากุระเลย
ว้าว ว้าว เนี่ยค่ะ เหมือนหิมะเลย สวยมาก
โอ้ย
อันนี้ อันนี้เขาไม่นิยมรับประทานนะคะ เขาจะเม็ดของมันเขาเขาจะสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยค่ะ หรือไม่ก็เป็นพวกน้ำมันใช้สำหรับนวดอะไรพวกนั้นนะคะ เพราะว่ามันจะขมกว่าพันธุ์สีขาวค่ะทุกคน ว้าว ว้าว ดูต้นนี้ค่ะ ดูบนพื้นนะคะ หิมะค่ะ หิมะ ทุกคนคะ
โอ้สวย
ว้า ว
สวยมาก
สวยมากเลยค่ะ ดูค่ะ โอ้ my god โอ้นี่ค่ะ นี่จะให้ดู
อืม ยังมีของเก่าอยู่เลย
แต่อันนี้แบนรีบไป มันยังเม็ดไม่มีนะคะ เนี่ยค่ะ ว้าว ได้ยินเสียงผึ้งไหมคะ
อืม
ผึ้งเต็มเลยค่ะ ว้าว โอ้ยนี่ค่ะ ต้นนี้ยังมีลูกอยู่เลย เนี่ยมีเยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน
อืม
มาดูต้นนี้กัน นี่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  ว้าว เห็นไหมคะ นี่ของปีที่แล้วค่ะ
อืม
นี่ดูค่ะ
อืม
โอ้โห นี่ค่ะ ลูกเยอะเลย
เต็มอยู่เลย
มันมีเม็ดข้างในไหมเนี่ย
โอ้โห ดูสิ ดูดอก
ดอกใหญ่มากเลย
สวยมาก
แต่มันเบามากเลยอ่ะ
มันต้องฝ่อไปแล้วแหละ
ใช่ ไม่น่าจะมีเม็ดข้างใน
อุ้ยทำไมสวยขนาดนี้
สวยงามมาก เนี่ยต้นนี้มาทีหลังเนี่ยเพิ่งจะแตกยอดแตกดอกนะคะ
เนี่ยลักษณะดอกตูม
ใช่ กำลังจะออก นี่ นี่ นี่
นี่กำลังจะออก
แล้วนี่ระยะที่แบบว่ากำลังจะบาน ว้าว
กำลังออก ตุ่มๆ อันนี้
นี่ต้นนี้ก็สวย
ดอก ดอกกำลังใกล้บาน ดอกยังหุบอยู่ โอ้โห สวยมากเลยอะ อย่างนี้ปลูกไว้ในบ้านสักต้นเนาะ สวย
พันธุ์สีชมพูหรือ bitter almond นะคะ มีสารเคมีที่ปะปนมาด้วยนั่นก็คือไซยาไนด์ค่ะ แต่จะมีน้ำมันหอมระเหยจำนวนมากปนอยู่ด้วย น้ำมันจาก bitter almond จึงนิยมนำมาทำประโยชน์ในเรื่องกลิ่นมากกว่าค่ะ แต่ขบวนการผลิตนั้นต้องมีการกำจัดสารไซยาไนด์ออกก่อนนะคะ จึงจะนำไปเป็นส่วนผสมได้ค่ะทุกคน
ชื่อเมืองอัลบาเซเต้ คุณลุงเขาแปลงให้เป็นว่าอัลมอนด์ซิตี้
อ่า <laughs> ก็
<laughs> เพราะว่ามันเป็นเมืองที่เขาปลูกแต่อัลมอนด์จริงๆใช่ใช่นั่นแหละ
ที่ ที่ที่เขตมูเซียนี่ก็เยอะนะพี่แพทที่ที่เสียสะ
ก็เลอะแต่อัลบาเซเต้นี่ก็ออกจากมูเซียไปนิดเดียวเองอะยัง
นี่ ว้าวทุกคน
ยังนึกอยู่เลยว่าวันไหนเราเดินทางไปเที่ยวกันดีกว่า
สวยมาก สวยมากๆ ว้าว มาเราตัดมาทางนี้พี่แพท
อืม
ทุกคนดูพื้นดินของที่นี่นะคะ แห้งมากเลยค่ะ นี่คือระบบน้ำของที่นี่นะคะ ที่นี่เขาใช้สายยางค่ะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะคะ ถ้าเป็นแหล่งเกษตรกรรมคือน้ำเขานี่เป็นระบบน้ำหยดทุกที่เลยนะคะ
วางท่อ
แล้วจะไปที่ภูเขาที่แบบเป็นป่า เขาก็มีน้ำค่ะทุกคน มีถนนหนทางเข้าแบบไม่ต้องห่วงเรื่องการคมนาคมแล้วก็ระบบน้ำค่ะ มีน้ำรดผักรดน้ำรดรดต้นไม้เขาทุกที่เลยค่ะทุกคน ว้าว สวยมากๆเลย
มาแล้วแตกต่างจากครั้งที่แล้วโดยสิ้นเชิง
ใช่ คราวที่แล้วเรามามีแค่ไม่กี่ต้นที่บานน่ะเนาะ
เหลือแต่ก้าน ใช่ มีไม่กี่ต้นจริงๆ
ว้าว
ตอนนี้บานทุกต้นเลย
ทุกคนคะ
สวยมากเลยดอกกำลังร่วงด้วย
สวยมากๆเลย
แล้วก็บางต้น บางต้นนี่ก็เพิ่งจะแตกตุ่ม
ใช่ไหม ต้นนี้ใช่ไหม
ใช่ ต้นนี้เพิ่งแตกตุ่มโอ้ยสวยอ่ะ ชอบอ่ะ
นี่ต้นนี้กำลังมาค่ะทุกคน สวยมากๆเลย ซากุระสเปนนะคะ ดอกซากุระค่ะ
โอ้ดูดิกลีบเขาทำไมถึงได้สวยแบบว่าบางเบานุ่ม ดูสิ
อ่า
กลีบบางเบานุ่มสวยมากจริงๆอ่ะ อุ้ย
Make a wish
แม่กูบิช
<laughs> เธอปรารถนาสิ่งใด
ดู เริ่มร่วงแล้ว ฉันปรารถนาอยากจะมีสักต้นหนึ่งอยู่ที่บ้าน
<laughs>
เนาะสวย Make a wish เลยนุช Will you marry me?
ถามใครอ่ะ
นี่แหละเดี๋ยวเวลาน้องโบไปอัดแล้วก็ใส่เสียงเก็บความรู้ไปหน่อย
ว้าวทุกคน
คนเขาสนใจนะพี่ว่านะ
ใช่ค่ะ ฝั่งนี้ไม่มีต้นสีขาวเลยอ่ะ
เออฝั่งนี้ไม่ได้สีชมพู
แถวนู้นเขาปลูกสีขาวกัน แถวสุดท้าย
อืม
ว้าว ทุกคน หอมมากเลย
หอมจริงๆด้วยหอมเลยหอมหอม กลิ่นแบบไม่ได้กลิ่นแรงนะกลิ่นอ่อนๆหอมอ่อน
ใช่ หอมแบบชื่นใจไม่ปวดหัว
ๆหอมชื่นใจหัวเออหอมไม่ปวดหัว คนแพ้น้ำหอมจะชอบเลยเนี่ยกลิ่นพวกเนี้ยอ่อน
ใช่เนาะ
ๆหอมอ่อนๆหอมแบบหอมชื่นใจ
นี่ค่ะทุกคนต้นพันธุ์สีขาวนะคะ พันธุ์สีขาวนี่เม็ดจะยาวกว่าพันธุ์สีชมพูค่ะ นิยมเอามากินมากกว่าพันธุ์สีชมพูนะคะ ว้าว ทุกคนดูช่อนี้ค่ะ เหมือนพวงมาลัยเลย สวยมาก ว้าว ทั้งสวยทั้งหอมเลยค่ะ โอ้โห ต้นอัลมอนด์นะคะ จะมีอายุตั้งแต่ หกสิบถึงแปดสิบ ปีเลยนะคะ ทุกคน มีอายุ ที่ยาวนานมากๆ คือปลูกทีเดียว สามารถอยู่ไปจนชั่วลูกชั่วหลานเลยค่ะ นี่ต้นนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะอายุกี่ปีแล้วนะคะ เนี่ยดูค่ะ แต่มันก็จะยังอยู่ ไปอีกนานแสนนานค่ะ อายุเท่า หนึ่งชีวิตเลยนะคะ เนี่ย แปดสิบ ปี ว้าว โอ้ ดูต้นสีชมพูนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาจะตัดค่ะ เขาจะตัดช่วงนี้ออก เพื่อควบคุมความสูงของต้นอัลมอนด์นะคะ ให้มันแผ่เป็นแบบ ขยายไปข้างๆค่ะ เพื่อง่ายต่อการเก็บเกี่ยว บางที่นะคะ เขาจะเอาก้อนหินมาวางไว้ตรงกลาง เพื่อที่จะ ควบคุมกิ่งก้านของต้นอัลมอนด์ไม่ให้มันขึ้นสูงชะลูดนะคะ ว้าว นี่ ทุกคน ดูตรงนี้นะคะ ต้นนี้นี่น่าจะหลายปีแล้วนะคะ เนี่ยใหญ่มากเลยค่ะ อุ้ยมีหอยด้วยค่ะ หอยตัวเบ้อเริ่มเลย อันนี้หอยดินนะคะทุกคน เนี่ยมันจำศีลอยู่ ว้าว ดูต้นนี้นะคะ ทราบไหมคะว่าเขาเอาก้อนหินมาไว้บนนี้ทำไม นี่ ต้นอัลมอนด์ค่ะ เขาเอาก้อนหินมาวางไว้เพื่อที่จะ บังคับ ทิศทางการงอกของกิ่งนะคะ เขา เขาบังคับต้นไม่ให้มัน ขึ้นสูงค่ะทุกคน เขาจะให้มันแบบ แผ่ไปข้างๆค่ะ ไม่ให้มันสูงเพื่อที่จะง่ายต่อการเก็บเกี่ยวนะคะ น่าสนใจดีค่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ก็แค่เอาก้อนหินมาวางไว้ค่ะ ดูค่ะ ว้าว โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ค่ะ พาชม สวนอัลมอนด์บานสะพรั่งเต็มสวนเลยนะคะ ต่อจาก อี พี ที่แล้ว ก็วันนี้เราจะกลับกันแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ รับชมแล้วก็ให้กำลังใจช่อง MAEYAGO นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย